ขอหนึ่งคน พี่พูดมาเลย
เดินครับเดินครับ
นี่เป็นจุดที่สองนะครับอันนี้เป็นในหมู่บ้าน บางพลีนิเวศนะครับ เป็นในหมู่บ้าน
สองเหรอ สองชุดใช่ไหม อ่ะ
อย่าไปยืนอย่าไปยืนมาดิ
นำไปเลยจ้ะ
นำเลยค่ะ
นำไปเลยครับอยู่ตรงไหน
อยากให้น้องกินน้ำให้ค่ะ
สองชุดใช่ไหมใช่ใช่
สองชุด ไปของชุดนี้เลยค่ะ ขอคนเดินที่หน้าเลยค่ะคนช่วย
ไลฟ์สดในไหนอยู่พี่ยอด TikTok
พี่ TikTok เอาขนาด
TikTok อีกแล้วเดี๋ยวแม่งแบนอีกแล้ว ชอบแบนไม่รู้เรื่อง
มันหลุด
โอเค
ถอยไปก่อนเลย ถอยหลังก่อนเลย ถอยหลังถอยหลังหัวถอยหลังก่อน
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทุกคน ไม่ใช่เหตุการณ์อะไรครับอันนี้ก็คือเป็นการ ช่วย เยียวยาให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม นะครับของมูลนิธิร่วมกตัญญูกับอบตบางพลีนะครับ บางพลีใหญ่ อบตบางพลีใหญ่ นี่ร่วมกตัญญูก็มา ช่วยเหลือระวังรถนะครับระวังรถนะ เอาไปซ้ายห่างซ้ายห่างไปเลย ไปเลยไปเลยซ้ายห่าง ไปซ้ายว่างซ้ายพ้นซ้ายพ้น ซ้ายพ้นไปเลยซ้ายพ้น ซ้ายพ้นไปเลย ไปเลยซ้ายพ้น
พี่น้องหมู่ที่สี่หมู่ที่สี่และหมู่ที่เจ็ดของประเสริฐศรีนะครับ
แค่นี้แล้วไม่มากแล้วนะครับ กี่ชุดครับคนนี้มากี่ชุดครับ
เอาด้วย
<laughs>
สองชุดน้ำสองชุดแล้วของแมวด้านหน้าของแมวด้านหน้านะคะ น้ำแล้วก็แมวของด้านหน้าค่ะ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวเสร็จ สามร้อยปุ๊บเดียวเองที่นี่ สามร้อยปุ๊บเดียวเองที่นี่ภายในพริบตาเลย ภายในพริบตาเลยที่นี่ ปุ๊บ
แก่ทำไมลูกหลานไม่อยู่กันนะเด็ก
เอาจะเอาอะไรเลยลูก จะเอาของเล่นเหรอ มีเศษมีเหรียญปะวะ มาปรากฏมาลูกมา มาลูกเอามากดเอาลูกเอา นี่จ้าจ้าก่อนจ้าอาไปกดเอาไปไปหยอดเองเลยไปหยอดเองเลยไป หยอดเองเลย <laughs> ไหน หยอดอันนี้ใส่นี่ก่อนเอาเหรียญใส่นี่ก่อนเอาเหรียญใส่ก่อน เอาเหรียญใส่ก่อน
ยายทำให้ยายทำให้
อ่ายายให้ยายทำให้ นี่แหละนี่แหละลงมาแล้วลงจับเองเลย เขย่าเขย่า เอา
อ่ามาแล้วนี่นี่
มาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย อะไรเลยเนี่ย
เปล่าเขย่าไว้
เฮ้ย bye bye นะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
bye bye นะ
บายบายยังไง
ปึ๊บเดียวเองนะครับในเมืองบางพลีนิเวศครับวันก่อนที่เรามาสำรวจกันจำได้ใช่ไหมครับ ผมมาถ่ายสำรวจเสร็จเราก็รายงานผู้บัญชาทราบภายใน นะครับหนึ่งวันก็มีผล เราไปพอดีไปติดภารกิจ ไป ไปภารกิจที่ ชายแดนนะครับไปแจกของเอ่อเอาสิ่งของไปมอบให้กับ พี่ๆแนวหน้านะครับมาก็เลยกลับมาน้ำลด กลับมาน้ำลดแต่พวกเราก็ยังดูนะครับมาทำหน้าที่
บ้านผมก็ประสบภัยครับ
<laughs> เอาข้าวสารไหม ข้าวสารไหมข้าวสารถ้าได้ไปไม่รู้จะไปให้เมียบ้านไหนกันเลย
บ้านที่แปดครับ ข้าวสารบ้านแปดมาม่าบ้านที่เจ็ด
เออ
น้ำคนที่หก
โอ้โหเป็นไงคนหน้าตาดีนะคนหน้าตาดี
ประกาศกระป๋อง ประกาศกระป๋องมากินเอง
คนหน้าตาดีให้เขาเออ
เนี่ยประกาศกระป๋องมากินเอง
ให้
ขอมาขีดไฟ
พูดดิ ปึ๊บเดียวสามร้อย
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อเช้าแปดร้อยมาแบบนี้นะ ทันทีทันใดเลยเนี่ย เมื่อเช้าแปดร้อยมานิดเดียวเอง มาห้าร้อย
แต่ยอดมาช้าเช้าเยอะกว่านั้นเนี่ย
จริงเหรอ
ยอดมาถึงเยอะ โดนด่าด้วย
เออ เอานัดเก้าโมงครึ่ง
ไม่ใช่เขาบอกให้ไปรออะไรนาน
ก็นัดเก้าโมงครึ่งคุณมากี่โมงก็เรื่องของคุณอ่ะพิธีเริ่มเก้าโมงครึ่ง
เขาด่าพวกผมอ่ะ
นี่นี่นี่รับน้องหน่อย รับน้องหน่อยช่วยช่วยช่วยเอาคนไปช่วยถือคนหนึ่งม็อบม็อบช่วยน้องถือคนหนึ่งสามเพราะสามสี่ชุดด้วยน่ะหลายชุดด้วย หาคนช่วยถือหน่อย
ดึงออกหมดเลยม็อบดึงออกหมด
อืมที่นี่ปุ๊บเดียวเองนะครับ การบริหารจัดการแป๊บเดียวเองที่นี่นะครับเสร็จภายใน ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ภายในไม่ถึงชั่วโมงทุกคนแป๊บเดียวเองนะที่นี่ ภายในไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียวเองนะ อืมภายในไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียวเองหมดเลย
ของฟรีขอให้ไวเลย
<laughs>
เก็บงานเขาเก็บงานเขา
เอาเลยแอนเร็ว
สอง สาม ป้าป้าใครโทรมา
ใครมีบัตรไม่ถ่ายไปแล้ว มีบัตรเหลือป่ะ ไม่เหลือแล้วมีใครเหลือบ้างไหม
ไม่แฟนเขาบอกเร็วเร็วเร็ว
มานี่มานี่
ไปไหนแล้วเขาหมดแล้วมันไปรับแล้ว
ไหนที่บอกว่า เรียกหมู่บ้านอ่ะลูกบ้านอ่ะใครอ่ะ เท่าไหร่ละเท่าไหร่
เลมอน เอานี่เลยจ้ะพ่อ
คนเนี้ยคนเนี้ยต้องให้เยอะเลยคนเนี้ย คนเนี้ยต้องให้เยอะเลยคนเนี้ย คนเนี้ยเป็นจิตอาสาช่วยอยู่ตอนน้ำท่วมเนี่ย
เดี๋ยวให้ยายสามคน ยายสาม
ไปไปเดินไปเดินไปสามคน หมูสี่หมูสี่ลูกบ้านหมูสี่
หมูสี่ติดต่อใครเอาบ้านใครครับ
ได้คูปองไหมไหมคูปองคูปอง ได้คูปองไหม อ้าวไม่ มันต้องได้คูปองมาเขาไม่ได้แจก
ถ้าคนอยู่ในหมู่จะได้คูปองครับแม่
หมู่สี่มาไม่ครบนะเห็นบอกว่านัดบ่ายโมง
นัดบ่ายโมงครับไม่มีบ่ายโมงครึ่ง
อันนี้บ่ายโมง
ครับผม
ใช่เหรอ
ครับ
เนี่ยมีคูปองสวัสดีครับอ้าวมีคูปองมาเลย มีคูปองมาเลยมาเลย
เข้ามาเลย
ให้ไปเพิ่มเนี่ยเพราะซอยนั้นนะไปร้องกัน
ผู้ใหญ่ไปไหนแล้ว
เลยครับ
เข้ามาเลยครับ
ผู้ใหญ่อ่ะ ปีหน้าเลยแล้วกันนะอย่างเงี้ย
ไปไม่รู้จะโดด
โอเคโอเคเดี๋ยวปีหน้าเรื่อง
มันดีมันดีนะ
ลงสมัครปีหน้าแล้วเนี่ย
นี่ของหมู่สี่
เอามารอร่มๆก่อนแม่เข้ามารอร่มๆก่อน มารอร่มๆก่อนมารอร่มๆก่อน
ห้ามไปอันตรายเอามานี่
มารอมารออยู่ร่มๆก่อนมา แม่แม่มารอร่มๆนี่มารอร่มๆนี่
ไหนลูกสาวเรียกมานี่เลย
รถมาแล้วบริการขยับครับ
รถบริการดีน่าดูเลย
นาเล็ก
เอาไปสี่เอาไปสี่กะโหลก
นาเล็ก นาเล็กถือไว้ก่อนมันจะง้างรถ
ยังเลยครับ เดี๋ยวว่ากันอีกที
<laughs>
กี้เข้าไปพูดด้วย ไหนบินเดี๋ยว ขอถ่ายรูปด้วย ถามเอากล้องมาหรือเปล่าไม่ได้เอามา
แล้วจะถ่ายยังไงไม่ได้เอากล้องมา
ให้เขาถ่าย <laughs> ออก อยากได้ให้บ้านนั้นน่ะสักชุดน่ะ
อ่าอยู่ร่มๆก่อน
บ้านผมก็ท่วมได้ปะ
ตรงไหนอ่ะ
ผมอยู่ข้างในอ่ะบ้านผมอ่ะ
เออถามบอกดิบอกได้ได้ไหมเนี่ย บอกได้ได้ไหม
เออ
บ้านผมก็ท่วมบอกบ้านผมก็ท่วมเนี่ย
ผมมอเตอร์ไซค์ผมพังเลยครับรับผิดชอบครับ
อ้าว นี่ทำอะไรกันเนี่ย
บริการประชาชนครับ
โธ่วันหลังอย่าตกนะ
มูลนิธิตรงกิ่งแก้วหรือเปล่าครับใช่ครับ ก็ขออภัยด้วย ไม่ได้ไม่ได้บรรยายนะผมถ่ายคลิปให้ ถ่ายวิดีโอให้อย่างเดียวนะครับทุกคน เลยวันนี้นะไม่ได้บรรยายขออภัยด้วย ตอนนี้ทุกท่านอยู่ใน <laughs> พื้นที่ของ บางพลีใหญ่นะครับ ในหมู่บ้านบางพลีนิเวศ ก่อนหน้านี้ผมพาเข้ามาสำรวจตอนที่น้ำท่วมจำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในจังหวัดสมุทรปราการมีฝนตกลงมานะครับ มีฝนตกลงมาแล้วก็ นายได้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ได้อะไรได้อันนี้เหรอได้สีส้มใช่ไหม ได้สีส้มใช่ไหมคะ ได้สีส้มนุ่นพี่ก็ได้อะไรดูพี่เขามีอะไรเลยดูดิ <laughs> อืม bye bye ก่อน bye bye แล้วนะไปแล้วนะ bye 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 ก่อน bye bye นะ <laughs> bye bye นะ
เพื่อนรักเอา
เอาเอา เอาเร็ว
ไปแล้วลูก ไปแล้วลูกเลย
ได้ไม่เป็นไรเพื่อนรักเพื่อนกันโถเอ้ยยังไงก็
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อน
<laughs>
เอาเพื่อนกันอ่ะ ไว้กินโล
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ วันนี้ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับแล้วก็ ใน พื้นที่ของบางพลีใหญ่ผมไม่ได้อ่านตาลายมองไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยใครด่าผมผมไม่รู้เรื่องหรอกวันนี้ <laughs> ใครด่าผมก็ไม่รู้เรื่องนะขออภัยนะเหลือไปเห็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ตามสบายเลยวันนี้ตามสบายเลยให้ทุกท่าน <laughs> ระบายอารมณ์กันเลย ระบายอารมณ์กันเลย ใคร อารมณ์ดีก็ขอให้มีความสุขนะครับใครอารมณ์ทุกข์ก็ขอให้สนุกกับอารมณ์นั้นนะครับ ใครอารมณ์ดีก็ขอให้มีความสุขใครอารมณ์ทุกข์ก็ขอให้มีความสนุกกับอารมณ์นั้นนะครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการ นะที่หมู่บ้าน หมู่บ้าน บางพลีนิเวศก่อนหน้านี้ที่นี่น้ำท่วมนะครับตอนนี้น้ำลดแล้วเราก็มาเยียวยา นะครับมาฟื้นฟูมาช่วยเยียวยามาช่วยฟื้นฟู นะครับมาช่วยฟื้นฟูมาช่วยเยียวยาตอนนี้น้ำลดแล้วแต่พวกเรามาช่วยเยียวยาให้ทุกท่านนั้นได้ ปลอดภัยจากอันตรายแล้วก็มีความสุข มีน้ำกินไหมมีน้ำเย็นกินไหม ขอน้ำเย็นกินทุกขวด ไม่เห็นมีน้ำเลย เออ ร้อนมากเลย นะพอเก็บเต็นท์แบบยิ่งร้อนใหญ่เลยนะ โอ้โหนะเก็บเต็นท์ร้อนใหญ่เลยคือกลางแจ้งผมไม่เห็น
ยังไม่ถึงแต่เขา
พ่อมาไหมครับมาแต่พี่ไทยครับ
ไปก็ไม่บอกกูแล้ว
มาแต่พี่ไทย
ด่ากูด้วย
พี่ไทยเอกพันธ์ครับ
ด่าบอก
พี่ท็อปน่าจะติดภารกิจนะครับ
ก็หนูถามว่า
มาแต่พี่ไทย เอกพันธ์ครับ มาแต่พี่ไทยเอกพันธ์
เขาลงเซิร์ฟด้วย
ก็แดดร่มให้หน่อยนะ เก็บเต็นท์แล้วนะครับ โอเคเก็บเต็นท์และแดดร่มให้หน่อย มาแต่พี่ไทยนะครับ หิวน้ำเหรอใช่ครับร้อนมากเลยเดี๋ยวหาน้ำเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเสร็จแล้วผมเข้าเซเว่นเลย เซเว่นอยู่ข้างๆนี่เองนะ เซเว่นอยู่ข้างๆ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวตาหยี ใช่ ตาหยีเว้ย
ผมไปสอนยามาครับกลับมางานผม ต้องจองคิวล่วงหน้าครับจะมาแบบไม่ได้หรอกครับวันนี้ ไปสอนสาวมา กีฬา
ไปเข้าค่าถ่ายรูปเลยที่ไม่ได้อยู่ในกล้อง
ตื่นตื่นตีห้าคือเตรียมเตรียมหุ่นเปิดผมเสร็จเลย
เร็วเร็วเดี๋ยวตาหยีเร็วเร็วตอนนี้ตาไม่หยีแล้ว หน้าสุดแบบราบราบได้ แถวหน้าสุดแบบ เอาเร็ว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 ได้ยัง
อ่ะแดดร่มมาดีเลย
เอากล้องหลักนะคะ ทุกคนมองกล้องหลักนะ
โอเค
พี่ยาบัง พี่ยายืดขึ้นอีกอย่าบังพี่ยาโอเคยืดนะคะ หนึ่งสองสามยิ้มทำตาโตๆไว้ค่ะ
เอามาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้วเบียดเข้ามา
อย่าเลยเสาค่ะขยับมาทางนี้อีกขยับมาทางนี้อีก ขยับมาค่ะ
ระยะนี้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเฟรมพี่
อ่ะขอหัวสิบล้อหัวสิบล้อ แดดแดดนะ ยอดยอด เอาพี่เนนหนึ่งตัวนับ
มองกล้องนะคะ
หัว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  พี่เนนนับพี่เนนนับดิ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามกล้องข้างบนนะคะ
อ่ะเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
mini heart ค่ะมาทางนี้
หนึ่งสองสาม
โอเค
เฮ้ยแล้วมีทีมของเขาถ่ายด้วยไหม
ไม่มี โอ้ยร้อนครับทุกคน โอเคครับ ทุกคน
ไอ้เข่งสองบาท